ดีค่ะ เดี๋ยวเรามาทำขนมจีนฟักทองนะคะ นี่ว่าจะทำสังขยา ทำเป็นน้ำยาขนมจีนดีกว่า ของที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่เส้นขนมจีนญี่ปุ่นมันจะนุ่มนะคะ มะพร้าว ฟักทอง แครอท ปลา แล้วก็อกไก่ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะใส่ปลาไหม กลัวมันไม่เข้ากัน คือไม่ออกอ่ะ แกงไหม โอ้ยแม่ร่วง อันนี้เดี๋ยวไว้ทำซุปกินนะ เนี่ยซุปฟักทองอร่อย คือแกะยากมาก คือแกะยากมากอ่ะ อันเนี้ย มันแข็ง มันสุกหรือยังเนี่ยชลี
De quoi?
ฟักทองเนี่ย ทำไมอันนี้มันแข็งอ่ะ มันแข็งกว่าลูกสีส้มอีกอ่ะ ไอ้มันกินทั้งเปลือกได้นี่ใช่ไหม
De quoi?
ซีทุยอ่ะ
Ouais.
อันนี้มันกินทั้งปูได้ไหม
Non.
ไหนยูมาปอกอันนี้สิ ฟักทองนี้ดูเม็ดดิ นิดเดียวเองอ่ะ ไม่ค่อยมีเม็ดเลยแหละ มีดแต่ละอันนะคะ หอมแดงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปปั่น แล้วก็ตะไคร้แช่แข็งนะคะ มันจะเป็นอย่างนี้ เรามาปั่นปลานะคะ ตะไคร้นะคะ คือทำไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองอะ ก็จะได้อย่างนี้นะคะ
คืออะไรวะ
มาทำขนมจีน รอก่อน ฟักทองมันแกะยาก
ปาเกตตี้
สปาเกตตี้ก็กินพรุ่งนี้ กินขนมจีนก่อนมันมีฟักทองอยู่
แผ่นสาหร่ายยังเหลือไหมอะ
ทำไม
จะกินกับปลาทูน่า
เส้น ตะกร้าขนมจีนนะคะห่อมาจากไทยจ้า แล้วก็มาพันๆนะจ๊ะ ลวกกะหล่ำแค่ผ่านน้ำร้อนนี้นะคะ แค่พอนุ่มๆนิดหนึ่งเนี้ย บางคนก็ชอบกินดิบนะคะ กรอบๆอร่อย เดี๋ยวเรามาใส่พริกหวานนะคะ เป็นสีๆอย่างนี้ ให้มันดูสวยๆนะคะ คือแกงกะทิอย่างนี้อ่ะใส่เอปินานได้นะ อย่างเงี้ย ใส่เอปินานลงไปอ่ะ แต่ว่าเราเคยทำแล้ว แต่นี้เราให้ดูนะคะว่ามันใส่ได้ เดี๋ยวกลัวมันไม่สวยอ่ะ ผักเอปิน่านนะคะ เนี่ย เราจะใส่ในแกงกะทิก็ได้นะคะ อร่อย ทำเป็นกะทิมันจะเหมือนขี้เหล็กไปเลยนะคะ เหมือนแกงขี้เหล็ก โอ้ยสีสวย คนอนะคะ เหลือนิดเดียว เกลือนะจ๊ะ ซีอิ๊วขาว ให้ดูสีสัน จะใส่ผักขมเดี๋ยวกลัวมันจะไม่สวยไง แต่ว่าใส่แล้วอร่อยมาก ให้ไปรีชิมดูสิ
Les vestiges de la guerre.
ด้วยชิมฟักทองว่ามันสุกหรือยัง อร่อยไหม เดี๋ยวยูจะใส่เซลล์เอาเพ่ไหมเหรอ เออ อร่อย นี่นะคะ กะทิมันเหลือประมาณนี้ เข้มข้นมาก ว่าจะทำสั่งของหวานฟักทอง แต่ไม่มีใครกิน เดี๋ยวเรามาชิมฟักทองดูนะจ๊ะ ว่าสุกหรือยัง อร่อย
C'est la fête la plus importante. C'est notre pays historique. Nous avons toujours vécu ici. Nous vivons ici. Et nous allons continuer à vivre ici. Dans ces contreforts du Caucase, les édifices religieux s'égrènent comme sur un chapelet. Au sud-est du Haut-Karabakh, le monastère d'Amaras, dont la construction a débuté au IVe siècle, sert aujourd'hui de camp de base aux soldats de la Croix.
นะต้องเยอะๆหน่อย
Et toujours la même espérance, obtenir un jour la reconnaissance.
นางไม่ชอบถั่วงอก
Nous ne sommes pas indépendants aujourd'hui. Nos frontières sont
ผักเอายาเยอะ
notre pays. Notre monnaie est celle d'un autre pays.
ใส่ซีอิ๊วน้ำปลาเอาเพราะว่า
Nous, nous voulons être indépendants.
ม้าทำจืด
Et un jour, on le sera.
อร่อยไหม
Le long chemin de croix
อุ้ยอะไร
des chrétiens du Haut-Karabakh.
เดี๋ยวบ้าง
ไปเอาแค่น้ำไม่เอาแครอท
กินผักกินอะไรบ้าง
En attendant le miracle,
พอ
tous les espoirs de paix
เดี๋ยว
ไม่
reposent aujourd'hui.
ใส่ถั่วงอกดิบอ่ะ แบบลวกก็มีแบบดิบก็มี มีต้ม
Découvrez le goût de la confiance.
Avec Fuze Tea, l'infusion de thé est noire. Nous sélectionnons les meilleures
เหมือนชามมันเล็กไปไหม
plus délicieuses et
ไม่ใช่กะละมังกิน
Du thé noir infusé, des pêches exquises et une pointe de fleurs d'hibiscus. Préférez ce thé glacé avec des feuilles de thé infusées. Fuze Tea, inspirez,
นี่แหละของเรานะคะ
ressentez. Les Presbytes, nous prenons le temps de vous connaître et
Je crois que j'aurais préféré. Ou en crème.
โอ้ย
Franchement, faut dire qu'ils n'ont pas beaucoup de choix dans cette gamme-là quand même. Ah, tiens, j'ai 30 jours pour changer d'avis. Oh, et puis allez, tu sais quoi, dans un élan d'audace et d'aventure, je le prends, je m'en fous, on n'a qu'une vie.
อร่อย
Ces 30 jours, c'est notre contrôle Z à nous, les indécis.
สด
Il faudrait qu'il s'applique à tout, tout le temps. Avec ça, je pourrais me faire recouvrir mon dos de tatouage d'un dessin énigmatique qui susciterait des interrogations auxquelles je répondrais en disant que c'est personnel, j'ai pas envie d'en parler.
คือท้องร้องอะหิวอะใน ที่มีอีกนะทุเรียน เอาไปเช็คกัน
C'est personnel, j'ai pas envie d'en parler. Puis au bout de 30 jours, je me ferai tatouer un truc impersonnel dont personne ne voudra me parler. On peut en parler, hein, si tu veux. Moi aussi.
ใส่ได้เอาอีกไหม
Seulement sur les chaînes Canal+.
มีอีกนะเนี่ย
Préparez-vous à vivre un moment intense. Avec le choc
ไม่ได้ใส่น้ำปลา
Les deux meilleures attaques du championnat, les deux meilleurs buteurs.
โอ้โหบิลลี่กินหมดเร็วมากอ่ะ
Pour revenir à 2 points du PSG. En face, les Parisiens confirmeront-ils leur performance sur Canal+.
ฟักทองมาชิมสิ ฟักทองนี่อร่อยมันมันเนาะ มันมัน หวานหวาน You want the same ไหม อะไรเนาะใครมาบ้านเหรอ
Petit message que
เอากระดาษมาเช็ดเอา ไม่ตุตเลอร์ใครโทรหา ใครโทร
เกี่ยวกับแมว
อืม
Clip de Dimanche en clair sur Canal+, et quand vous voulez sur MyCanal avec moi Catherine Ceylac. Bonjour. Salut Catherine, Pauline Salière, Clément Viktorovitch.
วันนี้ห้างปิดไปไหนไม่ได้ ทำไมปิดอ่ะ
Tu vas nous accompagner toute l'émission.
ฮะ
Il y a un sommaire incroyable.
ปิดหมดเลยเหรอ
Ouais, c'est grâce à Top Chef qu'on l'a découvert l'année dernière. En finir avec la semaine Brut de Bertrand
บิลลี่เราต้องไปซื้อจานใหญ่กว่านี้อีกไหมหรือว่าเรากินจานเล็กไป
Sortira CD, DVD, cassette et vinyle, c'est le dernier concert
ยิ่งกินจานใหญ่อะยิ่งอ้วนเลยนะ
Suprême NTM, c'était à l'Accor Hotel Arena en 2019. Et on écoute pour commencer l'émission cette Sunny Style.
นี่อยู่ซักผ้า
Hop, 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 hop. Hop, c'est bien, ça va, c'est une salle, c'est de la bombe, bébé. On est au début.
เดี๋ยวกินกับแคบหมูนะคะ
C'est qui? C'est Michel Denisot qui me disait.
อร่อย เค็มเค็ม รีบไม่โทรหาแม่เหรอ
Quand on a fait 7 ou 5 Bercy, je sais plus, 7 je crois.
น้ำมันหวาน บิลลี่แบบน่าเกลียด เอาขยะไปทิ้งเลย ไอ้ว่าผู้เบนซันแต่แบงมันเหม็นนะเชลี ฮะ ปรังหรือยัง หมดแล้วนะจ้าเหลือแค่นี้ มื้อเย็นอีกรอบ นี่มีแดดเอาอะโลเวล่าออกมา สวย อันนี้เราเซาะขยายพันธุ์ มีน้ำเหรอ
Il fait chaud, hein.
ร้อนแล้ว ลมเย็นสบายมากเลย หอม หอมใหญ่ เอาออกไปไหม วิลลี่วันหยุดก็ใช้นางนะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จาก BrightToday ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เฮงๆรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ